ผมโบ๊ทไฟยูบูทีวีนะมาพบกับผมอีกแล้วนะ โอเค <laughs> หายกันไปนานมากเลยนะ เพราะช่วงนี้การบ้านเยอะเยอะนะ กว่าจะหาเวลามาได้ครับผมที่ผมเล่นได้นี่เพราะว่าผมเคลียร์จนหมดทุกอย่าง อือหือ การบ้านโรงเรียนไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะคุย โคตรเยอะ ตอนนี้ผมมันก็มีคนพิมพ์ภาษาไทยนะ ก็แปลว่าผมเล่น Lifeboat เซิร์ฟไทยดูฮะ ผมลองมาเล่นดูฮะ ที่ผมเล่นก่อนๆเป็นเซิร์ฟของฝรั่งนะฮะ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยแล้วนะฮะ ผมลองดูว่าคนไทยมันจะเท่าไหร่กัน <laughs> โอ้ย อย่าเพิ่งมั่นใจ อาจจะ ผมอาจจะกากกว่า ก็ได้นะฮะ เพราะว่าคนไทยก็ฝีมือไม่ใช่ย่อยนะฮะ คนไทยนี่เก่งนะ เก่งกว่าฝรั่งเยอะเลยนะ ผมเชื่อมั่นในคนไทยฮะ ทีมกัน โอ้โห จะมากงมาทีมอะไรหึเอาแบบลุยเดียวเลย อืม เบาเกินไปเปล่า หรือว่าดังเกิน โอเค ผมเอาเท่านี้แหละ อืม โอเค โอ้โห ใครบ้างวะ ป๊าด ดู สามคน รวมกับมันเองก็เป็นสี่คน เฮ้ย ทีมสี่เลยเหรอ สี่คน ทีมหนึ่งจำไว้ จำชื่อมันไว้ฮะ พวกนี้มัน มันไม่อยากอยู่คนเดียวฮะ มันอยากมี มีเพื่อนร่วมทีมนะฮะ สามร้อย สายย่อ <laughs> เพื่อน เพื่อนกันกดสองสอง อืม ไม่ ผมไม่ และ ย่อ <laughs> คนไทยนี่มันสรรหาคำพวกนี้เนาะ <laughs> ฝรั่งมันไม่ค่อยพูดเยอะเหมือนคนไทยนะ <laughs> โอเค ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราก็รอจนเกมเริ่มอีกหนึ่งนาทีนะ อืม เป็นพวกการ โอ้โห มันมีการ เรียกค่าไถ่นะ ไม่ใช่แล้ว มันก็มี มันก็เป็นด่านเดิมๆเนาะ แต่ว่ามันก็มีคน ฝีมือต่างกันไปนะ ไทยไหม โอ้โห อะไรวะ ไทย เราก็ไทยนะ <laughs> ไทยครับ ตอบตอบด้วยเผื่อเดี๋ยวเขาเสียใจ ไทยครับ พูดแบบเพราะนะฮะ ไทยครับ ไทยครัว <laughs> สตีฟแปดแปดเก้าสาม ลืมละลืมละ วิ่งวิ่งครับวิ่ง เฮ้ย โอ้โหขนาดนี้เลย งั้นผมขอ หนีไปข้างบนก่อนแล้วกันนะ เพราะมีมีกล่องครับ ผมจำได้ โอ้ย สวยแล้วไง ผม ผมจะรอดไหมฮะ ยิ่งไม่มีอาวุธ เอ้ย มีอยู่นี่หว่า มันมันมีไว้ลงโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทีมกันว่าแล้ว ไอ้ไอ้พวกนี้ ทีมกันทำไมฮะ มันไม่ไหวเลย ตีกันได้แล้วทีม โอ้ย มันไม่ไหวเลย ผมอยากได้ชุดชุดก่อนมานะ เฮ้ยอยากได้ดาบอ่ะ วิ่งสิไปสิครับ รออะไร พวกนี้ พวกนี้ทำไมตรงมาทีมกันอะไร เออ เฮ้ย ติดติดพิษ ติดพิษครับ โอ้ หนีก่อนนะ จังหวะนี้ฆ่าคนหนึ่งได้แล้วนะครับ พวกนี้ พวกคนไทยนี่มันเห็นแก่ โอ้ย อืมโอเคนะ โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ อืม เรา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว นี่ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับมัน อ่า โอเคนะ คงจะมีเสียงรบกวนก็เล็กน้อยนะ อืม มีของดีอยู่นะฮะ เฮ้ย เอา เอานี้ออก โอเคนะ โอ้ย ไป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  เราฆ่าคนไทยง่ายมาก <laughs> มัน โอ้โห จีจีนะ เฮ้ย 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 มันหนี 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 เออ เห็นกล่องฮะ นี่แหละ คนไทยมันจะหากล่องฮะ ผมว่าจะมี ไม่มีใครมาตีหลังเรานะฮะ เดี๋ยว ได้ได้กางเกงใหม่ฮะ เดี๋ยว เราไปหาคนนั้นดีกว่านะ หายไปไหนวะ เราขึ้นที่สูงนะ เพื่อความใช้รถ เพื่อความแข็งแรงใช้รถใช้ถนนนะฮะ เราไป เราไปเลียนแบบจากใครไม่รู้ อุ้ย มัน มันมาแล้ว มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ อุ้ย ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง มัน มันหาเรื่องมา มันหาเรื่อง เฮ้ย อยู่ไหนวะ มัน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราไม่อยากเป็นทีมเจ้า เราไม่อยากเป็นทีมเจ้า เออ อุ้ย เฮ้ย อย่าเด้อเฮ้ย ของพวกนี้ โอ้ เราต้องไปจัดการพวกนั้นนะ ถ้าเป็นเค้กนี่เพิ่มเลือด มันไม่เพิ่มกับพอนะ ถ้าเราวาง จำได้ อืม เราก็รีบไปฆ่าสิครับ มันวิ่งหนี โอ้โห มัน มันจะเป็น ถ้าเป็นมาราธอนนี่ คุณชนะ มันพวกนั้น พวกมันชนะเลยครับ อืม ผมคิดว่าขวาน ขวานเพชรยังดีกว่านะฮะ อุ้ย มีคนมา มีคนมา มันหนี เราก็ไปหามันครับ จะไปทำไม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งครับ อย่าเพิ่ง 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 เรา เฮ้ย ตีมันสิครับ ตีมันสิครับ ตี เออ ตายซะ เดี๋ยวเราไป ไปคราฟ ตรงกลางมันมีโต๊ะคราฟอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราฆ่าได้กี่คนแล้ววะ โอ้ เยอะเลย เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ถ้าเป็นอีกไดมอนด์อีกอันนึง รู้เรื่องเลยฮะ รู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยฮะ จังหวะนี้ รู้เรื่องเลย ถ้ามีไดมอนด์อีกก้อนหนึ่งรู้เรื่องเลยฮะ โอเค มันมาเป็นอาวุธที่หนึ่งแล้วฮะ โอ้ มี มีทุนมีคน มัน มันเห็นผม มันเห็นชื่อผมแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าผม ผมจะมาหามันไหม แค่นั้นเอง โอ้ย เดี๋ยว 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 เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปฮะ มัน มันก้มเหรอ มันก้มเหรอ ใช้ได้เหรอพวก เอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย อยู่ไหนล่ะ ชื่อมัน อยู่ไหนวะ มันรู้ว่าผมจะมาหามัน มันก้มเลยฮะ จังหวะนี้ โอ้ย เฮ้ย ดาบไดมอนด์หรือเปล่า อู้ ตายแล้วครับผม โดน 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 มันโดน เออ เราก็ อู้ ไดมอนด์ เราต้องการไดมอนด์ โอเค diamond ได้แล้วครับ ได้แล้ว ดาบ diamond ได้แล้ว เป็นเรื่องที่ดีมาก เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเรื่องที่ดีมาก รู้เรื่องแล้วครับผม รู้เรื่องแล้ว อะไรจะโหดขนาดนี้เรา อุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ตรงกลางเว้ย เราไม่ให้เองยึดตรงกลางหรอกเว้ย เราเป็นคนเทพ อือ นี่เหรอ นี่เหรอ เออเออ อุ้ยอุ้ย อืมรู้เหลืองอะฮะ โอ้ สบายมากคนไทย BoatFireBlue won the match นี่ อ่า งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe กันให้มากๆด้วยนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็อย่าลืม comment ลงใต้หน้าคลิปได้เลยนะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลข่าวสารผมก็ เข้าไปที่เพจใต้ใต้คลิปได้เลยนะ ไปดูว่าผมโพสต์ว่าผมโพสต์อะไรบ้าง อาจจะ อาจจะรู้ข้อมูลของผมก็ได้ว่าผมจำว่าผมมี เวลาว่างไหมเออเดี๋ยวผมจะโพสต์นะฮะ โอเค งั้นผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย่
Hey girl, this your song. Let's see that badonka don't don't. I'ma try to do the things that you don't. Baby, it's